สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจนะคะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลค่ะวันนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาพิเศษค่ะที่ทางด้านของทีมงานโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะก็มาจัดรายการพิเศษให้เราได้รับฟังกันค่ะวันนี้นะคะนำเสนอในเรื่องของทหารกับพระพุทธศาสนาค่ะดำเนินรายการโดยพลตรีนเรศ ถากูลโกราและพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญนะคะทั้งสองท่านเป็นรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเชิญคุณผู้ฟังไปรับฟังได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณยาตาวีมินนะคะ และสวัสดีคุณผู้ฟังรายการใจถึงใจทุกท่านค่ะ ในวันนี้ดิฉันทัศนีอุ่นเจริญ ขออนุญาตมาร่วมพูดคุยกับพลตรีนเรศ ถากุลโกลา รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ในหัวข้อกองทัพไทยกับบทบาทในการทำนุบำรุงศาสนาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณทัศน์ครับ
ค่ะ ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้นำคณะนายทหารสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย และคู่สมรสที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เข้าเฝ้าทูลถวายเครื่องสักการะ แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร พร้อมทั้งเดินทางสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร และวัดที่สำคัญอื่นๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจ ในการปฏิบัติงานในโอกาสที่ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งใหม่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ นับเป็นตัวอย่างและเป็นบทบาทหนึ่งของกองทัพที่มีส่วนช่วยในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอดในทุกยุคทุกสมัยค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ ไม่ทราบว่าอาจารย์ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์แจ็คนะคะ
ครับ
มีความเห็นยังไงบ้างคะ
จริงๆทหารกับศาสนาเนี่ยมันมีมาทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ทุกครั้งที่เมื่อก่อนนี้ทหารก่อนจะออกไปรบ สิ่งแรกที่เรามักจะทำก็คือการสร้างขวัญกำลังใจ ให้กับทั้งตัวแม่ทัพนายกอง แล้วก็ตัวทหารที่จะออกไปรบทุกคน ให้มีความยึดมั่นว่าสิ่งที่เราทำเราทำเพื่อชาติ แต่ที่สำคัญสิ่งที่มันจะยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราตัดสินใจลงมือทำสิ่งใดก็ตามแต่
อืม
ในคนไทยในยุคสมัยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ก็คือหลักธรรมคำสอน
ค่ะ
และนอกจากนั้นเนี่ยในความสัมพันธ์ของทหารกับศาสนาเนี่ยมันก็จะมีมิติอยู่ประมาณสักสี่มิติ
ค่ะ
ก็คือในด้านของศาสนธรรม ก็คือหลักธรรมคำสอน ในด้านของศาสนาบุคคล ก็คือตัวบุคคลที่เชื่อมโยงกับศาสนา ซึ่งในองค์กรทหารเนี่ยมี
ค่ะ
มีตั้งแต่เราตั้งเรียกว่าตำแหน่งอนุศาสนาจารย์ ผู้ช่วยศาสนาจารย์เพื่อที่จะไปเผยแพร่ศาสนธรรม
อ๋อ ค่ะ
ส่วนที่สามก็คือส่วนที่เป็นศาสนวัตถุ ถ้า คนที่เคยอยู่ในกองร้อย ทหารในแต่ละระดับเนี่ยก็จะเห็นว่า เรามีศาสนวัตถุตั้งแต่โต๊ะหมู่บูชา
ค่ะ
อันนี้มีถึงระดับกองร้อย
ค่ะ
สูงขึ้นไปกว่านั้นก็มีที่เขาเรียกว่าศาสนสถานของแต่ละพื้นที่เลยที่สำหรับเอาไปทำประกอบพิธีทางศาสนา อันนี้สิ่งที่ทหารเราก็มีพื้นที่นี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นศาสนวัตถุ
แล้วก็มีพระพุทธรูปประจำหน่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็มีห้องสวดมนต์ ห้องทำบุญ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ตอนนี้ในประเทศไทยของเรา เราก็ไม่ได้ยึดโยงว่าเราจะส่งเสริมเฉพาะพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ
ในหลายๆพื้นที่เราก็เริ่มมีพื้นที่ให้กับศาสนาอื่น เช่นมีห้อง
ห้องละหมาด
สำหรับ ห้องละหมาด
ให้กับ
อะไรแบบนี้เป็นต้น
ศาสนาอิสลามด้วย
ใช่เพราะเราอยู่กันด้วยพหุวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
และอันสุดท้ายคือเรื่องของศาสนพิธี ก็คือเวลาที่เรามีประเพณีวันสำคัญต่างๆทางศาสนา เราก็จะมีนำกำลังพลไปทำศาสนพิธีต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ค่ะ
อันนี้โครงสร้างคร่าวๆว่าทหารจะมีความเชื่อมโยงกับศาสนาอยู่ในสี่มิติ
ค่ะ
คือในด้านศาสนธรรม ศาสนาบุคคล ศาสนาวัตถุ แล้วก็ศาสนาพิธีครับ
อืม คล้องจองเชื่อมโยงกันเลยทีเดียวนะคะในทุกมิติ
ใช่ ใช่
ที่ทางทหารแล้วก็กองทัพเนี่ยได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่พระพุทธศาสนาเท่านั้นยังเป็นศาสนาอื่นๆ
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ ที่สังคมไทยได้เปิดโอกาสให้ทุกๆศาสนาเนี่ยให้แต่ละคนมีความเชื่อแล้วก็ได้ประกอบกิจการภารกิจในแต่ละศาสนาของตัวเองอย่างเท่าเทียมกัน
ใช่ครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามแต่ โดยเฉพาะในสังคมไทย เรามีความเชื่อที่ยึดโยงกันในด้านศาสนาคือทุกคนน่ะมีความเชื่อทางศาสนาของตัวเอง แล้วก็ทุกคนน่ะก็ปฏิบัติตามความเชื่อศาสนาตัวเองนั่นแหละ เพราะโดยพื้นฐานของศาสนาคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวให้คนน่ะมีจุดยึด
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำความดีภายในขอบเขตคำสอนของศาสนาตัวเองได้ โดยอิสระ นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าทุกคนทำแบบนี้ในขอบเขตคำสั่งสอนทางศาสนาที่มันถูกต้องเหมาะสม เราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในสังคมเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะสังคมทหาร
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนั่นเอง
นะครับ ใช่ครับ
แล้วนอกจากนั้นยังมีประเด็นอื่นๆอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ในทางสังคมทหารก็ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะออกรบทุกครั้งเนี่ย การที่เราได้มาพบปะกับผู้นำทางจิตวิญญาณ ถ้าทางอีกคำหนึ่งนะครับ หมายถึงว่า เมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่อย่างสมัยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย ก่อนจะออกไปรบก็จะให้ทหารมาเหมือนกับมารับน้ำประพรมน้ำพระพุทธมนต์
ปรับอ่าพระพุทธมนต์ค่ะ
ตั้งแต่ท่านพระมหาเถรคันฉ่อง หรือบางทีอย่างในหนังสมเด็จพระนเรศวร
สมเด็จพระนเรศวรค่ะ
เราก็จะเห็นว่าท่านก็ไปอยู่แนวรบเลยนะ เหมือนไปปลุกป่ลอบขวัญกำลังพลว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะมีพระ
อ่าใช ค่ะ
คอยให้กำลังใจคอยปกปักคุ้มครองเราอยู่ในมิตินั้น
ค่ะ อยู่กลางค่ายเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ แล้วก็ในในความเชื่อมโยงของสถาบันทหารกองทัพ แล้วก็ในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยมันก็มีความเชื่อมโยงที่แยกกันไม่ได้อยู่
ค่ะ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินนี่ถึงขั้น ท่านทรงมีคำกรอนที่ท่านเขียนเอาไว้ในบทหนึ่งซึ่ง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ท่านเขียนเอาไว้ว่า อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปี สมณพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนาคงอยู่คู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน
อืม เป็นความเชื่อที่ลึกซึ้งนะคะ ตั้งแต่สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว
ใช่ มันมันก็จะยึดโยงว่าชาติของเรา มันมันคือประชาชนดินแดน แล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ยึดโยงเราอยู่ ก็คือศาสนานั่นแหละ
ค่ะ
มันทำให้เวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรทำสิ่งอะไรก็ตามแต่ สิ่งที่เราจะต้องปกปักรักษา แล้วก็ยึดโยงพวกเราไว้กับประชาชนก็คือความเป็นสถาบันหลักสามสถาบันนี้
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องยงคงอยู่คู่กัน ไม่สามารถทำให้สถาบันใดสถาบันหนึ่ง สั่นคลอนความเป็นสามเหลี่ยมความสัมพันธ์อันนี้เอาไว้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าศาสนาไม่ใช่เพียงแต่พระพุทธศาสนานะคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครเนี่ยได้ยึดถือแล้วเนี่ย นั่นก็หมายความว่าอย่างน้อยบุคคลผู้นั้นน่ะไม่ว่าจะทำกิจการใด ก็จะต้องยึดมั่นในสิ่งที่ดีงามถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา
ใช่ครับ คือถ้าทุกคนสามารถยึดโยงและก็เชื่อทำตามหลักธรรมคำสอนของตัวเอง แต่ละศาสนาของตัวเอง แต่ศาสนาของตัวเอง ปฏิบัติแบบถูกต้อง ทุกศาสนาล้วนสอนให้คนคิดดีพูดดีทำดี
ค่ะ
เมื่อสังคมแต่ละสังคมซึ่งมีความเชื่อในแต่ละศาสนาของตัวเองปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาตัวเองแล้ว สังคมเราก็จะมีแต่คนคิดดีพูดดีและทำดี
ใช่ค่ะ
สังคมเราก็จะมีแต่ความสุขสงบร่มเย็น
ความรักความสามัคคีเกิดขึ้นนะคะไม่มีการสู้รบกันระหว่างประเทศด้วยกันเอง
ใช่ ใช่ครับ
<chuckles> ค่ะ
ในโอกาสที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและก็คณะนายทหารผู้ใหญ่ไปกราบ
สมเด็จพระสังฆราชทรง
สมเด็จพระสังฆราชเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ก็มีข้อความหลายข้อความที่เป็นเรียกว่าเป็นศาสนธรรม เป็นคำที่เป็นคำสำคัญที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช
ค่ะ สมเด็จพระ ค่ะ สกลมหาสังฆปรินายก
สกลมหาสังฆปรินายก ท่านปัจจุบันนะครับ ท่านประธานมาก็มีคำสำคัญที่พวกเราปวงชนชาวไทย สามารถน้อมนำมาเป็นหลักในการปฏิบัติ
ค่ะ
มันเป็นหลักทางคำลึกซึ้งที่ท่านสอนด้วยภาษาที่ง่ายๆเข้าใจได้เลย
ค่ะ ท่านสอนว่าอย่างไรบ้างคะ
ผมจะยกมาสักสามบทที่ท่านประทานมานะครับ
ค่ะอันมา
อันแรกคือคนที่เกิดมามีแต่คนคอยช่วยเหลือ ถือว่าเป็นคนมีบุญ
ค่ะ
แต่คนที่เกิดมาแล้วได้ช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่มีบุญมากกว่า
ค่ะ
คุณทัศน์ฟังประโยคนี้แล้วรู้สึกไงครับ
ดิฉันรู้สึกว่า ท่อนที่สอง คนที่เกิดมาเนี่ย แล้วมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่น มีบุญมากกว่า นั่นหมายความว่าคนพวกที่สองเนี่ยค่ะ
ใช่
เขาแข็งแรงด้วยตัวเองแล้ว แล้วเขายังสามารถมีพลังเหลือเฟือในการไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อด้วย นี่คือถึงได้บอกว่าผู้ที่มีบุญ
ใช่ครับ
มากกว่า
คือพี่น้องประชาชนที่ฟังรายการอยู่ท่านล้วนเป็นคนมีบุญนะครับ
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งวันใดที่มีใครไปช่วยเหลือท่านท่านก็มีบุญแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่ท่านมีมากขึ้นและท่านมีโอกาสแบ่งปันได้ช่วยเหลือคนอื่นท่านก็ถือว่ามีบุญมากกว่าบางครั้งเราจะเห็นสังคมไทยเวลาที่บางคนที่เป็นคนให้เรื่อยๆแล้วก็มีคนมาขอรับขอรับแล้วก็จะรู้สึกน้อยเนื้อใจว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครมาขอช่วยเหลือฉันเลยมีแต่คนมาเอาจากฉัน
ใช่
แต่ถ้าท่าน น้อมนำหลักธรรมนี้ก็เรียกว่าเป็นศาสนธรรมของสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
ค่ะ ไปปฏิบัติ
ไปไปปฏิบัติไปยึดถือไว้ในใจท่านก็จะมีความสุขว่าเอ้ยฉันเป็นคนที่มีบุญมากกว่านะเพราะฉันได้ช่วยเหลือคนอื่น
ค่ะ ก็จะมีกำลังใจเรียกว่าคิดในแง่บวกนะคะ
อันนี้ ใช่ ใช่
แล้วเราก็จะได้มีแรงบันดาลใจในทำคุณงามความดีช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปด้วยนะคะไม่ได้คิดน้อยเนื้อต่ำใจ
ใช่ครับ อันที่สองนี่ผมว่าสำคัญเพราะว่าในยุคนี้สังคมไทยถ้าเข้าใจเรื่องนี้และเอาไปน้อมนำปฏิบัติสังคมจะมีความสุขมากท่านบอกว่าอย่างนี้ครับถ้าคิดได้ให้ช่วยคิดถ้าคิดไม่ได้ให้ช่วยทำถ้าทำไม่ได้ให้ความร่วมมือถ้าร่วมมือไม่ได้
ค่ะ
ให้กำลังใจ
อืม
แม้ให้กำลังใจไม่ได้ ให้สงบนิ่ง
อา
โอ้โหตรงโจทย์กับยุคสังคมนี้ไหม
ครบถ้วน ครบถ้วนเลยทีเดียวใช่ค่ะ
คุณคุณคุณทัศน์ฟังแล้วรู้สึกไงครับ
คือโดยรวมๆแล้วนะคะ ที่ฉันสรุปได้ว่าความรักความสามัคคีและการให้ความร่วมมือช่วยเหลือกัน
ใช่ครับ
นะคะ ถึงแม้ว่าจะช่วยไม่ได้แต่ขอให้เป็นกำลังใจ
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้เรื่องอะไรจริงนักก็ขอให้สงบนิ่งไว้ก่อน แล้วก็ดูสถานการณ์นะคะอย่าได้ซ้ำเติมกัน
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าทุกวันนี้โดยเฉพาะโลกที่มันเป็นสื่อสังคมโซเชียลที่เราสื่อสารกันทางออนไลน์ซะเยอะมันจะมีคำที่ออกมาทางลบค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเอาคำที่ท่านประธานมาเนี่ยไปใช้อย่างน้อยถ้าเราไม่สามารถให้ความร่วมมือใครได้ก็อย่าไปคัดค้านหรือไปพูดจาในเชิงลบ
ค่ะ
ก็สื่อสารเชิงบวกให้กำลังใจกันซะ
ใช่ค่ะ
หรือต่อให้ไม่ให้กำลังใจไม่ได้รู้สึกว่าฉันไม่เห็นด้วยฉันไม่สอดคล้องก็สงบนิ่งเสือสังคมก็คงจะสงบ
นิ่งเสียไว้เสียดีกว่าใช่ค่ะ
ใช่อีกคำหนึ่งที่สำคัญครับท่านบอกว่าไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้วไม่เป็นภาระยกเว้นความดี
อืม สาธุค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกไงครับ
ฟังแล้วรู้สึกดีค่ะ รู้สึกมีกำลังใจในการสร้างความดีต่อไป
ใช่
ค่ะ
ทุกอย่างที่เราสะสมในชีวิตข้าวของเงินทองทรัพย์สินเกียรติยศชื่อเสียงทุกอย่างได้มาแล้วก็ตามมาด้วยความรับผิดชอบเหมือนที่ถ้าใครดูสไปเดอร์แมนเขาบอกว่าพละกำลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแบกอะไรที่มันไม่เป็นภาระเลยก็จะถืออะไรที่มาสะสมท่านให้สะสมความดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้เป็นคำสำคัญสำคัญเป็นที่คติธรรมนำใจถ้าใครยึดถือสามคำนี้ผมก็เชื่อว่าเราจะมีความสุข
ค่ะ
นะครับ
สาธุเช่นกันนะคะอาจารย์ค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอเรียนให้ทราบเพิ่มเติมนะคะ นอกจากที่ทางกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศเนี่ยยังได้ร่วมสนับสนุนนะคะ กำลังพลเนี่ยกระจายไปในทุกภูมิภาคของประเทศ แล้วก็มีบทบาทในการทำนุบำรุงหลายๆศาสนานะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทุกยุคทุกสมัย ที่ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก อันมีความหมายถึงผู้ทำนุบำรุงศาสนาทั้งปวงนะคะ โดยทรงเกื้อกูลค้ำจุนทุกศาสนา ภายใต้พระบรมโพธิสมภารอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ทั้งศาสนาพุทธ อิสลาม คริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ โดยทรงเชื่อว่าทุกศาสนาล้วนสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนั่นเองค่ะอาจารย์คะ
ครับ สิ่งที่ผมจะส่งท้ายคือในสังคมไทยครับ เราอยู่ด้วยกันไม่ว่าใครจะเคยสื่อสารถึงคนไทยในรูปแบบไหนก็ตาม ประเทศไทยดีทุกอย่าง เสียอยู่อย่างเดียวมีคนไทยอยู่แต่ผมเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้น
อ้าว
ผมเชื่อในฝั่งตรงข้าม คือผมเชื่อในความดีในศักยภาพ ในขีดความสามารถของคนไทย ผมเชื่อว่าชาติไทยเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพสูง เราสามารถขึ้นเป็นมหาอำนาจของโลกได้ด้วยซ้ำโดยความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสื่อสารกันโดยยึดถือหลักธรรมคำสอนของศาสนา สื่อสารกันด้วยความรัก สื่อสารกันด้วยสิ่งที่มันสร้างพลังให้กันและกัน
ค่ะ
ตั้งแต่ตัวเองเลยนะ ครอบครัว ชุมชน สังคม มันก็จะน่าอยู่มากขึ้น
ใช่ค่ะ
สร้างความรักกับตัวเอง กับคนในครอบครัว และเผื่อแผ่ความรักนี้ไปให้สังคม
ค่ะ ใช่ และโดยยึดมั่นตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา แล้วก็ประเทศชาติตัวเราเอง
ใช่ครับ
ครอบครัวสังคมก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ มันจะไม่ได้แค่อยู่ในแวดวงของกองทัพ
ค่ะ
แต่หมายถึงประชาชนคนไทยทุกคนจะมีความสุขร่วมกันครับ
อ่า โดยรวมทั้งประเทศด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณนะคะ พลตรีนเรศ ทากูลโกลา รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยได้ได้มาร่วมพูดคุยในหัวข้อดีๆ ในวันนี้นะคะ เรื่องกองทัพกับการทำนุบำรุงศาสนานั่นเองนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันทัศนีอุ่นเจริญและ
พลตรีนเรศ หากูลครับ
ค่ะ เราทั้งสองคนขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของรายการพิเศษค่ะซึ่งทางด้านของทีมงานโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะได้จัดรายการให้คุณฟังได้รับฟังกันค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ